จะได้แบบนี้นะครับ แต่เก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับ คือนะครับ เราเอาชุดนี้นะครับ ชุดนี้คือไม่ได้ใช้แล้วครับ เอาออกหมดเลยนะครับ
เป็นแค่เพียงผู้บ่าว หัวใจ เจ้าก็เลยบอก สนใจ โอเป็นแค่เพียงผู้บ่าว หัวใจก็น้องสนใจจะไปส่ง จังหวัด
โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับช่องเบนซ์รถไถแต่งซิ่งครับ โอเคครับ ตามที่ถามกันเข้ามานะครับใน Facebook นะครับ ที่บอกว่าข้าวพันคอนะครับ สั่งไปแล้วนะครับ สั่งไปแล้วใส่ยังไงนะครับ สั่งไปแล้วใส่ยังไง นี่ครับ พอเราสั่งมาแล้วนะครับ สั่งมาแล้วมันใส่เลยไม่ได้นะครับ มันต้องถอด ชุดเก่านี้ครับออกครับ ถอดชุดเก่าออกนะครับ วิธีถอดก็คือนะครับ นี่ครับ เราต้องถอดมูเล่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เครื่องมือพิเศษของเรานะครับ ที่เราทำในคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เมื่อถอดมูเล่ออกแล้วนะครับ ถอดมูเล่ออกแล้ว นี่ครับ ชุดนี้ก็ต้องถอดนะครับ ถอดนี่ครับ ถอดออกหมดนะครับ นี่ เมื่อเราถอดมูเล่ออกแล้วนะครับ มันจะมีกิ๊บนะครับ กิ๊บหนึ่งตัวนะครับ กิ๊บ นี่นะครับ กิ๊บหนึ่งตัวนะครับ เอากิ๊บออกนะครับ ไม่เอากิ๊บออก มันไม่ออกนะครับ เอากิ๊บออกเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วต่อไปนะครับ ต่อไปคือโซ่คอครับ โซ่คอ โซ่คอเราต้องถอดนะครับ โซ่คอเราต้องถอด ไม่งั้นเราออกไม่ได้นะครับ มันจะดึงกันนะครับ โซ่คอถอดแล้วนะครับ พอโซ่คอถอดแล้วมาดูข้างนี้ครับนี่ครับ มันจะซับซ้อนอยู่ข้างนี้ข้างเดียวนะครับสำหรับการถอดชุด ลูกปืนคอนะครับ มันจะซับซ้อนอยู่ข้างนี้ข้างเดียวครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ มันจะเป็นเฟืองแบบนี้นะครับโอเคครับ เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นเฟืองมีสายพานมีอะไรเรียบร้อยนะครับ คือถอดให้มันเหลือ แบบนี้นะครับ ให้มันเหลือแบบนี้ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าตัวถอดมันเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะประกบเข้ากับเฟืองนะครับ ตัวที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับนี่ครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่ ครับ ตัวนี้มันก็จะมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ พอมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมีน็อตเบอร์24นะครับ นี่ หมุนน็อตเบอร์24ออกนะครับ หมุนออกเลยนะครับ แล้วก็เบอร์14 4ตัวนะครับ แล้วก็ยกออกเลยครับ เลื่อนออกเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูข้างนี้กันต่อนะครับ คือนะครับ เมื่อเราเอาข้างนั้นออกเสร็จแล้วนะครับ โซ่อะไรออกหมดแล้วนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือพิเศษเรานะครับ ใช้เครื่องมือพิเศษของเรา หมุนเข้าให้แน่นนะครับ ห้ามให้มันโยก ห้ามให้มันโยกได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าโยกนะครับ ถ้าเกิดมันโยกแล้วนะครับ โอกาสที่ น็อตตรงนี้จะเสียนี่สูงนะครับเพราะว่ามันโยกนะครับพอเราดึงนะครับยิ่งมันเป็นเกลียวละเอียดนะครับมันรูดได้เร็วนะครับเราต้องลองแหวนสักนิดนึงนะครับลองแหวนเอาแหวนของมันเองนะครับลองแหวนนะครับพอลองแหวนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็หมุนเข้าให้แน่นนะครับให้แน่น แต่นะครับต้องเอากิ๊บออกครับย้ำว่าต้องเอากิ๊บออกถึงจะออกครับแล้วจากนั้นเราก็กระทุ้งออกครับโอเคครับไปดูตอนกระทุ้งออกเลยครับ โอเคครับผมก่อนจะถอดนะครับก่อนจะถอดเราต้องมาถอดน็อตล็อกตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ครับน็อตล็อกตัวนี้นะครับ น็อตล็อกแกนนะครับนี่ครับ เป็นเบอร์17นะครับเบอร์17 2ตัวนะครับ ก่อนที่จะมาเจอตัวนี้นะครับเราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับชุดนี้นะครับนี่ ชุดที่มันอยู่แบบนี้ครับถอดออกให้หมดเลยครับนี่ครับเป็นน็อตเบอร์12นะครับน็อตเบอร์12 4ตัว เมื่อถอดออกแล้วนะครับเราหมุนออกมาเลยครับนี่ ตัวนี้หมุนออกเลยนะครับ หมุนออกให้มันได้แบบนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างแล้วก็ตอกออกเลยนะครับ นี่ครับ หมุนลงให้นะครับจะหน่อย นี่ครับหมุนออกนะครับหมุนออก หมุนให้ออกเลยนะครับ คือเอาน็อตตัวนี้ออกมาทั้งสองตัวเลยนะครับอ้าว แล้วเราก็กระทุ้งออกเลยครับ นี่ครับมันก็จะออกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับสังเกตได้ครับ นี่ครับ เบาๆครับเบาๆ เบิ่งตัวนี้นำเอา นี่ครับมันก็จะออกเรื่อยๆครับ นี่ครับสังเกตตรงนี้นะครับตอนมันออกนะครับสังเกตลูกปืนครับเราต่อออกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับนี่คือออกแล้วนะครับ ออกแล้วเราก็ยกออกเลยครับ นี่ครับ มันก็จะออกยากๆหน่อยนะครับ ก็จะออกยากๆหน่อยนะครับ นี่ครับกระทุ้งออกอีกก็ได้ มันไม่ง่ายนะครับ ใครว่าง่ายนะครับดูเลยมันต้องสร้างตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูตอนถอดเสร็จก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ มาถอดออกมาแล้วนะครับ จะได้แบบนี้นะครับแต่เก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้จะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับ คือนะครับเราเอาชุดนี้นะครับชุดนี้คือไม่ได้ใช้แล้วครับ เอาออกหมดเลยนะครับปลอกคอที่มาใหม่ก็มาสวมตรงนี้เลยครับ สวมแทนตรงนี้เลยนะครับเราสามารถเอาออกแล้วเอาเข้าไปก่อนได้นะครับเพราะปลอกคอตัวที่มาสวมนี่มันจะเป็นน็อตหมุนนะครับมันจะประกบได้เลยนะครับ นี่ครับ คือติดตั้งง่ายนะครับ ที่ปลอกคอใหญ่นะครับติดตั้งง่ายครับคือปัญหาหลักๆเลยเราต้องเอาตัวเล็กออกให้ได้ก่อนนะครับ พอตัวเล็กออกได้ตัวใหญ่ก็ถ้ามันบุบมันอะไรเราก็สามารถหมุนน็อตออกแล้วก็ ใส่ได้นะครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็จำด้วยนะครับนี่ครับ จำด้วยว่า ชุดแหวนนี้มันอยู่ตรงไหนครับมันก็มี บ่าของมันอยู่นะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิม ตึงโซ่ตึงอะไรให้เรียบร้อยนะครับคือเรารอแค่ปลอกคอมาสวมนะครับมันก็ง่ายๆนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเบนซ์รถไถแต่งซิ่งด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับ เป็นการ ข้าวนะครับออกไปหาถังน้ำมันนะครับของ DC 70นะครับวิธีแก้นะครับแก้ยังไงนะครับโอเคครับฝากกดติดตามไว้นะครับ นี่ครับ ถอดออกมาแล้วก็จะมีเศษพวกนี้ครับนี่เราก็จระบีนะครับทาหน่อยนะครับจระบีทานะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอีกครั้งครับขอบคุณครับ